เก็บกดตอนเป็นพระเหรอฮะกินเย็นไม่ได้เนี่ย
เนี่ยแต่เขาก็จะเชื่อว่าฟอร์ดกินเยอะขนาดนี้
เก็บกด ทุกคนดูนางโอ้โห
อุ้ย
อันนี้จะคุ้มค่าแรงไหมเนี่ยอะไรทุเรียนต้องให้คุ้มนะ
โอ้ยฟอร์ดก็ให้ตัวอยู่แล้วเอาตัวเข้าแรกอยู่แล้ว
เออไปเอาตัวขั้นแรกพูดยังไงวะพูดแบบแปลกๆนะ เอาไว้ข้างหลังนู้นเลยป่ะอ่าเปิดท้ายให้แล้ว ทุกคนดูนางซื้อดิ
โอ้
โอ้โหแล้ว
เอ
แล้วกินแบบนี้
๋ แล้วมันไว้ไม่ได้นะเนี่ยต้องไว้ข้างหลัง
อ่าไป อ่าปิด เออ อดอยากปากแห้งแต่ตอนเป็นพระเหรอ กินเย็นไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
เอาก็พระที่บ้านเนาะไม่ได้เหมือนพระที่กรุงเทพ
โอ้โห อ่าอ่าไปไป เฮ้ยเฮ้ย ไปไป อืมจะดูทุกคน ขนของมานี่จะมาอยู่เลยเหรอ
เอา
เต็มไปหมด
ก็แม่ยังบอกอยู่ว่าอยู่บ้านสามวันมาอยู่นี่สามเดือน
เออเออเออ เอาเลยเอาไปสิ
รีบเหรอ
ไอ้ตามมึงขับเลยกูจะนั่งกินขนม
ให้นั่งมายี่สิบนาที
ฉันจะเป็นคุณนายบ้างแล้วฉันจะนั่งเฉยๆ เปิดประตูให้แฟนสิ
ได้ เฮ้ยเปิดแค่นี้น่าจะเข้าไม่ได้ทำไงดี
ขอบใจค่ะเป็นสุภาพบุรุษมาก
เนี่ยไม่รู้จักเอามาให้มันเข้าหน้าเลย
ไปไป ไปแล้วกดละเออเออเออ
ถ่ายอะไรชอบอ้วน
นี่จะมาอยู่กี่วันเนี่ย
ดำ
จะมาอยู่กี่วัน
ของพี่แพรี่
แล้วฉันจะเลี้ยงหล่อนไหวไหม
เนี่ยมีแต่ของพี่เลย
ใช่หรือไม่ใช่มีของฉันเลย
มีแต่ของพี่เลยเนี่ยดูดิ
โอ้โหกินขนาดนี้ดูข้าวเซเว่นทีหมดไปสามสี่พัน
โอ้
โอ้โหเลี้ยงไม่ไหวนะ
ให้คนที่ผิดมันเป็นฉัน
อันนี้อดอยากตั้งแต่เป็นเป็นพระเหรอ เก็บกดตอนเป็นพระเหรอฮะกินเย็นไม่ได้เนี่ย
เนี่ยแต่เขาก็จะเชื่อว่าฟอร์ดกินเยอะขนาดนี้
เก็บกด ทุกคนดูนางโอ้โห
อุ้ย
อันนี้จะคุ้มค่าแรงไหมเนี่ยอะไรทุเรียนต้องให้คุ้มนะ
โอ้ยฟอร์ดก็ให้ตัวอยู่แล้วเอาตัวเข้าแรกอยู่แล้ว
เออไปเอาตัวขั้นแรกพูดยังไงวะพูดแบบแปลกๆนะ เอาไว้ข้างหลังนู้นเลยป่ะอ่าเปิดท้ายให้แล้ว ทุกคนดูนางซื้อดิ
โอ้
โอ้โหแล้ว
เอ
แล้วกินแบบนี้
๋ แล้วมันไว้ไม่ได้นะเนี่ยต้องไว้ข้างหลัง
อ่าไป อ่าปิด เออ อดอยากปากแห้งแต่ตอนเป็นพระเหรอ กินเย็นไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
เอาก็พระที่บ้านเนาะไม่ได้เหมือน
โอ้โห อ่าอ่าไปไป
พระที่กรุงเทพเนี่ยไม่รู้จักเอามาให้มันเข้าหน้าเลย
ไปไป ไปแล้วกดละเออเออเออ
ถ่ายอะไรชอบอ้วน
นี่จะมาอยู่กี่วันเนี่ย
ดำ
จะมาอยู่กี่วัน
ของพี่แพรี่
แล้วฉันจะเลี้ยงหล่อนไหวไหม
เนี่ย มีแต่ของพี่เลย
ใช่หรือไม่ใช่มีของฉันเลย
มีแต่ของพี่เลยเนี่ยดูดิ
โอ้โหกินขนาดนี้ดูข้าวเซเว่นทีหมดไปสามสี่พัน โอ้โหเลี้ยงไม่ไหวนะ
ให้คนที่ผิดมันเป็นฉัน
อันนี้อดอยากตั้งแต่เป็นเป็นพระเหรอ เก็บกดตอนเป็นพระเหรอฮะกินเย็นไม่ได้เนี่ย
เนี่ยแต่เขาก็จะเชื่อว่าฟอร์ดกินเยอะขนาดนี้
เก็บกด ทุกคนดูนางโอ้โห
อุ้ย
อันนี้จะคุ้มค่าแรงไหมเนี่ยไรทุเรียนต้องให้คุ้มนะ
โอ้ยเขาก็ให้ตัวอยู่แล้วเอาตัวเข้าแรกอยู่แล้ว
เออ ไปเอาตัวเขาแรกพูดยังไงวะพูดแบบแปลกๆนะ เอาไว้ข้างหลังนู้นเลยป่ะอ่าเปิดท้ายให้แล้ว ทุกคนดูนางซื้อดิ
โอ้โห
โอ้โหแล้วแล้วกินแบบนี้
เอ๋ แล้วมันไว้ไม่ได้นะเนี่ยต้องไว้ข้างหลัง
อ่าไป
ปิดปิด
เอาปิด เออ อดอยากปากแห้งแต่ตอนเป็นพระเหรอ กินเย็นไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
เอาก็พระที่บ้านเนาะไม่ได้เหมือนพระที่กรุงเทพ
โอ้โห อ่าอ่าไปไป ไปไป อืมมาดูทุกคน ขนของมานี่จะมาอยู่เลยเหรอ
เอา
เต็มไปหมด
ก็แม่ยังบอกอยู่ว่าอยู่บ้านสามวันมาอยู่นี่สามเดือน
เออเออเออ เอาเลยเอาไปสิ
รีบเหรอ
ไอ้ตามึงขับเลยกูจะนั่งกินขนม
ไหนนั่งเลยยี่สิบนาที
ฉันจะเป็นคุณนายบ้างแล้วฉันจะนั่งเฉยๆ เปิดประตูให้แฟนสิ
ได้ เฮ้ยเปิดแค่นี้น่าจะเข้าไม่ได้ทำไงดี
ขอบใจค่ะเป็นสุภาพบุรุษมาก